ปะโลขอกันเข้ามาภาค 2 ถ้าแอดไม่ทำให้ก็ใจร้ายเกินไปแล้วแหละ หลายๆคนเนี่ยก็ได้ request ขอประเทศนั้นประเทศนี้มา งั้นแอดจัดให้ และถ้าใครอยากดู episode ที่ 3 อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ชื่อประเทศด้วยล่ะ และตอนคอมเมนต์แอดฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ งั้นไปดูต่อกันเลยดีกว่ากับ 10 อันดับ YouTube Channel ที่มีคนติดตามมากที่สุดในแต่ละประเทศ EP 2 จะมีประเทศไหนมั่งที่เพื่อนๆขอเข้ามาไปดูกันเลย 1. ประเทศอังกฤษ ช่อง One Direction
Hello. We are One Direction. Yay!
โดยช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 35.8 ล้านคน โดยเข้าร่วมเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2010 ยอดวิวในการรับชมทั้งหมด 11,600 1,301,218 ครั้ง แน่นอนว่าคนไทยหลายๆคนคงรู้จักศิลปิน บอยแบนด์กรุ๊ปชื่อดังอย่าง One Direction ประกอบไปด้วย Louis เซน ไนออน เลียม และแฮร์รี่ สไตล์ และหลายๆคนก็คงจะรู้จักกับเพลงเหล่านี้
Party time. We're like my best friend.
2. United States of America ช่อง Coco Melon โดยมีผู้ติดตามมากกว่า 113 ล้านคน และเข้าร่วมเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 2006 การดูทั้งหมด 104,031 ล้าน 760,228 ครั้ง เรียกได้ว่าเป็นช่อง YouTube ที่ปังสุดๆสำหรับเด็ก คอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ก็เหมาะสำหรับเด็กเป็นสัดส่วนใหญ่ ดูง่าย สบายตาฮะนะ
Oh.
Little JJ, it's time for bed.
Huh?
3. จีน ช่องภาษาจีนแอดอ่านไม่ออก Tencent Videos มีผู้ติดตามมากกว่า 5,570,000 คน โดยเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2016 และยอดวิวรวมทั้งหมด 3,919,924,298 ครั้ง และหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกับ VTV จากรายการต่างๆ ทั้งละคร ภาพยนตร์ รายการโชว์ต่างๆ สาเหตุที่ช่องนี้มียอด Subscriber ที่ค่อนข้างไม่มากเท่าที่ควร ก็เป็นเพราะว่าประเทศจีนได้แบรนด์ YouTube ไปนั่นเอง จึงทำให้ช่อง YouTube ของจีนค่อนข้างที่จะโตได้ยาก เพราะที่จีนเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองฮะนะ
哇，这不是五星级酒店，超高级。
4. Sweden อี ถ้าวัดจาก location การสร้างช่องจากประเทศสวีเดน ช่องที่มีผู้ติดตามมากที่สุดนั่นก็คืออเวชีมีผู้ติดตาม 19 ล้านคน โดยเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2009 ยอดการดูทั้งหมด 8,441 ล้าน 55,000 ครั้ง โดยจะเป็นช่องแนวดนตรี แต่ทว่าจากสัญชาติคือเจ้าของ YouTube ต้องเป็นคนนี้เลย
Oh, hey, didn't see you there. How's it going, Bryce? My name is You know my name, bitch.
โดย PewDiePie มีผู้ติดตามมากกว่า 110 ล้านคน เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 29 เมษายน ปี 2010 นี่มันก็ร่วม 10 กว่าปีแล้วแหละ โดยจำนวนการดูทั้งหมด 27,469 ล้าน 626,548 ครั้ง แต่ทว่า location ของลูกพี่เนี่ยไปตั้งอยู่ที่ USA นั่นเอง
Your daddy, mommy too. Everything you love most of all.
5. รัสเซียครับ ช่อง Like Nadia มีผู้ติดตาม 74 ล้าน8แสนคน โดยเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2016 ยอดวิวในการดูทั้งหมด 58,998 ล้าน 815,597 ครั้ง โดยเป็นช่องแนวเด็กน่ารักวัยใสที่ดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้คอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษารัสเซีย รัสเซีย รัสเซียเลยแหละ แต่หลังๆมาก็เริ่มที่จะใช้ภาษาสากลมากขึ้น นั่นก็คือภาษาอังกฤษ แน่นอนว่าช่องนี้มันค่อนข้างที่จะ international สุดๆ ประเทศไหนก็สามารถดูได้ฮะนะ
There was a girl named Nastya. She studied well, took care of animals, read many interesting books. She helped clean the house.
6. ญี่ปุ่นดีไหม ผมอยากรู้ว่าคนฉลาดฉลาดแบบชาติญี่ปุ่นจะชอบดูอะไร ประเทศญี่ปุ่น ช่องเซนโมโมไอแอนชิผู้ติดตาม 10 ล้าน1แสนคน โดยเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2006 ยอดวิวรวมทั้งหมด 7,027 ล้าน 27,237 ครั้ง เป็นช่องวาไรตี้สำหรับครอบครัวชาวญี่ปุ่นที่นำเสนอเรื่องราวชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความสดใสและความอบอุ่นฮะนะ
スーパーピヨン飛びます。ダメだまた。ジャンプ。
危ないね。
7. ฝรั่งเศส ช่อง Squeezie ผู้ติดตาม 16 ล้านคน โดยเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 9 มกราคมปี 2011 จำนวนการดูทั้งหมด 8,217,994,274 ครั้ง แรกๆเนี่ย ลูกพี่แกก็เป็น caster cast เกมลง YouTube นี่แหละ แต่หลังๆมาช่อง cast เกมก็ได้แยกออกไปเป็นอีกช่องหนึ่ง และช่องหลักของลูกพี่แกเนี่ย ก็จะทำเป็นคอนเทนต์แนว Reaction Variety สำหรับคนไหนที่อยากติดตามและเรียนภาษาฝรั่งเศส แนววัยรุ่นหน่อยๆ ก็ควรติดตามช่องนี้นี่แหละ
Bon, malheureusement, ça coûte beaucoup plus cher que les bouteilles en plastique, mais c'est un bon début. A ship, shipping, ship shipping, shipping ships.
8. Zimbabwe ครับ แม่มีคนอยากรู้ด้วยเหรอเนี่ย งั้นจัดไป ประเทศ Zimbabwe ช่อง Mufti Menk ผู้ติดตาม 2,290,000 คน เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2010 จำนวนยอดวิวในการดูทั้งหมด 164,718,723 ครั้ง โดยช่องนี้เป็นช่องของดร. มูตี้อิสเมลแมงอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ โดยด็อกเตอร์ท่านนี้เป็นนักวิชาการอิสลาม โดยช่องนี้คอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการพูดให้แรงบันดาลใจ โดยด็อกเตอร์เนี่ยเกิดและโตที่ประเทศ Zimbabwe นั่นเอง 9. อยากรู้ของเกาหลี จีน ญี่ปุ่น จีนกับญี่ปุ่นหาไปแล้ว งั้นเกาหลี วงเล็บ ใต้ ช่อง Blackpink in your area จำนวนผู้ติดตาม 62 ล้าน4แสนคน เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2016 จำนวนยอดวิวในการดูรวม 18,209,664,398 ครั้ง โดยช่องนี้แอดก็คงไม่ต้องอธิบายอะไร งั้นเดี๋ยวลองเป็นเพลงเอาละกัน <coughs> Let Q Did Love เย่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 ร้องเพลงยังไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ก็คือแบบเมื่อกี้นี่แหละ เขิน 10 Spain ช่อง Elvis Oh my gosh ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ โดยช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 39 ล้าน9แสนคน เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2011 โดยจำนวนยอดวิวรวมกันทั้งหมด 9,209 ล้าน 2,312 ครั้ง โดยเป็น caster ชาวสเปน ที่นอกจากจะ cast เกมแล้วเนี่ย ลูกพี่แกยังทำคอนเทนต์อื่นๆด้วย แนว Variety หรือ Action แต่ก็น่าเสียดายที่หลังๆมาลูกพี่แกไม่ค่อยอัพคลิปเท่าไหร่ฮันนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ อยากให้มี episode ที่ 3 หรือ EP 3 อย่าลืมดันให้สุดฤทธิ์สุดแรงกันด้วยนะ และอยากให้แอดทำประเทศไหน อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยล่ะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe SPY ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ